สวัสดีค่ะ อาชีพรับราชการค่ะ ตอนนี้บุตรศึกษาอยู่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนตอนนี้ก็จะเป็นเรียนออนไลน์ มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต เรียนออนไลน์ก็คือค่าใช้จ่ายเยอะอยู่บ้านก็ค่าใช้จ่ายจะเยอะกว่ามาโรงเรียนค่ะ แต่ก็ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องมาตรการ ช่วยมา 2,000 บาท ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นลูกจ้าง เหมาจ่ายนะคะ ชีวิตประจำวันก็ทำงานคนเดียวอะค่ะ แล้วก็มีบุตร เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยตอนนี้ค่ะ ปวช ปี 2 แล้วนะคะ มีมาตรการที่ช่วยเหลือนักเรียนที่ว่าอะไรได้ 2,000 นะคะ ก็คือดีมากอะค่ะ
ตามที่รัฐบาลมีมาตรการในการช่วยเหลือ ด้านการศึกษานะครับ โดยที่ลดค่าเทอม ให้กับเด็กนักเรียน แล้วก็มอบเงิน 2,000 บาทให้กับเด็กนักเรียนนะครับ บุตร 2 คนของผมก็คือยังอยู่ชั้นป .6 คนหนึ่งกับป .4 คนหนึ่งก็ตอนนี้ก็การเรียนการสอนโดยใช้ทางออนไลน์อยู่ ก็ถือว่าเป็นการที่ช่วยเหลือที่ดีทีเดียวนะครับ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่มีมาตรการตรงนี้ออกมาด้วยครับ ขอบคุณครับ
เพราะก็จะได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มาคอยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟให้ลูกอย่างน้อยก็ช่วยได้นิดนึงก็ยังดีค่ะ เป็นมาตรการที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะมีค่าน้ำค่าไฟและค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกวันนะคะ ก็มีโครงการดีๆอย่างนี้มา ก็อยากให้มีต่อเนื่องไป ตลอดนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ขอขอบคุณรัฐบาลชุดนี้มากนะคะ
เพราะว่าในส่วนของผมเองถึงเป็นรับราชการก็จริง แต่ก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่ เพราะว่าครอบครัวจริงๆก็ภรรยาก็ไม่ได้ทำอะไรมีทำขนมเล็กๆน้อยๆลูกตอนนี้ที่หยุดเรียนอยู่ก็อยู่กับบ้าน การที่ลูกอยู่กับบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าการเราจะประหยัดเลยนะ การค่าเสียค่าน้ำค่าไฟเราก็เสียมากขึ้น แล้วค่าขนมจริงๆก็เสียมากขึ้น กว่าที่ไปโรงเรียนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับ คือในส่วนของที่อยากจะให้รัฐบาลเพิ่มเติมก็คือในส่วนของเด็กเล็กที่เข้าก่อนอนุบาลนะครับ ซึ่งจะมีเด็กตั้งแต่ 1 ปีถึง 3 ปีประมาณเนี้ยผมว่าจะมีที่อยู่ตามศูนย์เด็กเล็กอ่ะก็น่าจะถ้าเป็นไปได้อยากให้รัฐบาลช่วยดูตรงนี้ว่าพอที่จะเยียวยาเขาอย่างไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าครอบครัวแล้วก็บุตร บิดามารดาเขาก็น่าจะได้รับความเดือดร้อนเช่นกันครับขอบคุณครับ